สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Jujutsu Kaisen Phantom นั่นเองนะครับเกมมือถือจากอนิเมะมหาเวทผนึกมารนั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยมาพร้อมภาษาไทยด้วยนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันเลย โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูการเล่นกันเนาะเกมนี้นะครับจะเล่นตามภารกิจตัวเนื้อเรื่องนะครับมีพวกอีเวนต์นะครับมีภารกิจในส่วนของการฟาร์มทรัพยากรต่างๆด้วยนะครับแล้วเข้ามาเล่นนะครับก็จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องที่ตัวเกมกำหนดมานั่นเองนะครับแล้วตรงนี้นะครับ อ่าเราสามารถเลือกอ่าทีมของเรานะครับทั้งหมดสามตัวละครเนาะ แล้วก็ตัวที่สี่ถ้าเรามีเอามาด้วยนะครับ แต่ทีนี้นะครับมันจะมีกองหนุนกับสนับสนุนนะครับที่เราสามารถเอาเพื่อน มาได้นะครับในทีมอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ผมไม่เอาไปนะแล้วก็ทำการเริ่มต่อสู้ หลังจากเริ่มต่อสู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวบทสนทนาแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับคือณตอนนี้ตัวเกมมันเป็นภาษาไทยแล้วครับถ้าใครอยากจะอ่านหรืออะไรแบบนี้ก็โอเคนะครับหรือถ้าไม่อยากอ่านอะไรกด skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับแล้วก็ทำการกดข้ามเพื่อเข้าสู่การต่อสู้นั่นเองคุณผู้ชมครับมันก็จะมีอ่า loading นิดนึงนะครับ การเล่นของเกมนี้นะครับมันจะเป็นการต่อสู้แบบนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ทักษะตัวละครแต่ละตัวที่สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อ่ะเรียบร้อยนะครับมันจะเซตประมาณนี้ นี่ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองโจมตี skill บ้างนะครับก็อย่างเช่นอ่ะ skill พระเอกนะครับ นี่ต่อยต่อเนื่องแล้วกดใช้ไปเลย อ่ะ skill นี้นะครับกดใช้ใส่ไปเลย อันนี้ก็ใช้ใส่ไปเลยนะครับแล้วกดโจมตีดูนี่ครับจะเป็น skill นะ นี่ นี่อันนี้เป็น skill พื้นฐานเฉยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมี skill ultimate ด้วยนะครับต้องรอเกจสีม่วงนะครับเวลาที่ตัวละครเราโดนล็อกเป้าหรือเราล็อกเป้าเขานะครับก็จะเพิ่มเกจตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่า อาอาจจะได้ใช้หรือเปล่าอ๋อได้ใช้นะครับยังอีก wave หนึ่งนะ โจมตีไป นี่ครับมาแล้วเกจตัวละครนะ มาแล้วหนึ่งตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราจะแบบใช้ดูหนึ่งตัวละครก่อนนะครับคือตัวพระเอกของเรานะ กดใช้เลย อันนี้แบบโจมตีธรรมดาเอ้ยเดี๋ยว อ่าเอาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ โจมตีไป นี่ครับมาเป็นแบบ cutscene โจมตีแบบนี้ นี่ โอ้มาไปครับผม เอ้ยอย่างเท่นะ อันนี้ก็มี cutscene นิดหน่อยนะครับ นี่โดน อีกสองตัวละครนะครับยังไม่มานะแต่น่าจะจบแล้วแหละผมว่า น่าจบแล้วมั้ง เนี่ย จบแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น Victory ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นรูปแบบการเล่นแบบง่ายๆนะครับ การเล่นตามเนื้อเรื่องหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแต่ที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทำการกรอกโค้ดตัวละครนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของตัวละครเบื้องต้น เราควรหาตัวไหนมาเล่นกันบ้างนะครับ เพราะอะไรนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับไปที่การกรอกโค้ดกันก่อนเลยนะครับ การกรอกโค้ดของเกมนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่อ่าไม่อยู่ที่โปรไฟล์ก็อยู่ที่ตั้งค่าเมนูนะครับ แล้วก็นี่ครับรหัสเนาะ ก็ผมจะมีโค้ดใส่ไว้นะครับ ก็เอามาใส่ดูนะครับ นี่ครับเป็นโค้ดแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ทุกท่านเอามากรอกกันดูนะสำหรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากกรอกโค้ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ของขวัญนะครับ แล้วก็ทำการรับทั้งหมดเลย น่าจะใช่ตรงนี้แหละ เนาะอันนี้ก็น่าจะได้พวกของโค้ดอะไรแบบนี้เต็มไปหมดแล้วนั่นเองท่านผู้ชม ต่อมานะครับ เราไปที่กาชากันนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำตัวละครที่น่าสนใจนะครับ ตัวละครผมจะแยกเป็นสามสายเนาะ สายโจมตี support แล้วก็แทงค์นะครับ ก็จะแบ่ง tier เป็น เอส เอส S แล้วก็ A นะครับ อาจจะไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสายแรกกันก่อนเลย ก็คือสายโจมตีระดับ เอส เอส นะครับ ก็คือโกโจซาโตรุตัวนี้เลยนะครับ โกโจซาโตรุนะครับนะ ก็จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ สีฟ้านะครับ ใช้ได้ยาวถึง patch ปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเป็นระดับ S นะครับ ก็คือโนบาระ เอส เอส อาร์ นะครับ สีแดง เอ้ย สีน้ำตาลนะครับ โนบาระ เอส เอส อาร์ สีน้ำตาลนะ แล้วก็ระดับ A นะครับ จะเป็นอิตาโดรินะครับ เอส เอส อาร์ สีเขียวนะพระเอกของเรานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็เป็นโจโกะนะครับ เอส เอส อาร์ ฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายโจมตีนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวสาย support นะครับท่านผู้ชม ตัวสาย support มีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ก็คือจะมีในส่วนของตัวยากะระดับ อ่า เอส อาร์ นะครับ เป็นระดับ เอส เอส นะ เป็นระดับ เอส เอส ยากะที่เป็นผอ.โรงเรียนนะผมจำไม่ผิดนะ เออ เป็นระดับ เอส อาร์ สีแดงใช้ได้ยาวเลยนะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้นะครับ เอส อาร์ หายากไปนะครับ เรามาดูด้านล่างที่เป็น เอส อาร์ ที่แบบ น่าจะพอหาได้นะครับ ระดับ S เนาะ นานามินะครับ เอส อาร์ สีแดงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฮานามิแดงนะครับ ที่เป็น เอส อาร์ ตัวนี้ผมว่าไม่ต้องหาหรอกมัน เอส อาร์ เลยนะ แต่ใช้ก็ได้นะถ้าชอบนะครับ แต่ตัวที่หาง่ายก็จะเป็นตัวนี้ไคโตยุกิสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นระดับ R ใช้ได้ยาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไคโตยุกิ เอส อาร์ เขียวนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ยาวเหมือนกันนะครับ ทั้งสองสีเลยนะ หรืออีกตัวนึงนะครับ ถ้าหาไม่ได้เนาะ เป็น support นะครับ อินุมากิ R สีแดงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดพวก skill ต่างๆ อันนี้ลองไปอ่านและตัดสินใจกันดูว่าควรเลือกตัวไหน เพราะว่าตัวละครที่เป็น tier list นะครับ เอาไปจัดแล้วมันไม่มีตามนั้นนะครับ ก็ต้องลองดูว่ามีตัวไหนนะครับนะ ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นสายแท้งนะครับ เอส เอส นะครับณตอนนี้ก็เป็นแพนด้าเขียวนะครับ พี่แพนด้าเข้ามาแรงเหมือนกันนะ ระดับ S นะครับ จะเป็นมิวะสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดก็คือในส่วนของตัวแพนด้าระดับ R นะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวแพนด้าสีน้ำตาลนั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแท้งเนาะ กาชากันเถอะนะครับ สุ่มหนึ่ง หนึ่งครั้งหนึ่งร้อยเดี๋ยว เราสุ่มตัวนี้นะครับโอ้มันมีเป็นขั้นเลยเหรอ มีเป็นขั้นนะครับเดี๋ยวลอง เปิดอันนี้ดีไหม หรือเปิด rate up อันนี้ดีกว่านะครับพอไหมวะอ่ะลองสุ่มดูนะครับ อ่ะสุ่มไปหนึ่งร้อยอันนี้มันเป็นแบบต้องซื้อนี่หว่า ตั๋วฟรีใช้ตู้ step ไม่ได้ step up แบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม ต้องเสียเงินนะครับต้องเสียเงินเป็น step <laughs> oh my god เราสุ่มแบบตู้ธรรมดา อันนี้แบบ อ่าสุ่มใหม่ได้กาชาการันตี เอ เอส อาร์ นะครับ อ่ะสุ่มไปเลย คือมันรีดีอ่ามันรีได้เรื่อยๆเหรอกดข้ามเลย
俺も強くなる。
อันนี้ใบที่มันสุ่ม เอ เอส อาร์ ได้นะครับ โอเคมันรีได้ไหมไม่อยากได้ตัวเนี้ย เฮ้ย สุ่มใหม่นะครับ ผมว่าถ้ามันหาได้ อ่าไม่รู้ว่ามีโกโจซาโตรุหรือเปล่านะครับ ไม่มีก็หาพวก ตัวละคร อะไรโนบาระถ้าถ้าหาได้นะครับเอาโนบาระก็ได้นะถ้า โกโจซาโตรุมันไม่มาในนี้นะครับ
完璧も理不尽も答える義務がどこにある。
เนี่ย โนบาระก็โอเคนะครับ เออเนี่ยตัวนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ลองเลือกเฉยๆนะ จริงๆก็ต้องดูหน้าตู้หน้าใบอ่ะผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะสุ่มได้โกโจซาโตรุหรือเปล่าถ้าสุ่มได้ก็เอาโกโจซาโตรุไปนะครับ อ่าต้องเสียเงินต้องเสียเงิน อืม การันตี เอส อาร์ หรือสูงกว่านะครับเดี๋ยวมาดูนะ กาชาหนึ่งรอบกันไปนะครับ นี่เนี่ย ตูมเข้าไปครับ มาแล้วครับมีทองสองครับสาม สี่โอ้ยมีลุงมา
俺の術式は
เนี่ยตัวนี้นะครับใช้ได้เนาะยุกิไคโตะครับ
任せます。
เป็นอ่าเสริมพลังคุณใสตัวนี้ดีนะครับนะตัวนี้ดีนะถ้าแบบอยากได้ support นะครับนะ ตัวนี้ใช้ได้ยาวด้วยนะครับ
奪える命を奪うことを止める権利は。
นี่ครับ งุนงง มันจะมีพวกที่เป็นการ์ด cutscene ด้วยนะครับ
福岡文庫いちねん。
อันนี้ไม่น่าสนใจนะครับโอ้โห แล้วนี่ล่ะ
あなたは排除されるべき存在。
ยุกิไคโตะตัวนี้ก็ดีนะครับ
すぐにでも。
ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ดีใช่ไหมยุกิไคโตะมันมี เอส อาร์ กับ R ระดับ R ที่มันสามารถใช้ได้นะครับ
引き玉で豪華。
อิตาโดริเอาไปไกลๆเลยนะครับ โอ้โห เอส อาร์ แม่งเป็นไอ้นี่เฉยเลย <laughs> มันจะมีที่เป็นการ์ดเสริมอะครับ สุ่มอีกครั้งได้ไหม อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกัน อ่า ก็พอได้อยู่นะครับ สุ่มอีกได้ไหม สุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดข้าม โอ้โห เอ อาร์ เป็นแบบนี้อีกละ อ่ะ คือน่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้ารี ไอ ดี นะครับ ถ้าถามว่าตัวเกมนี้มันรี ไอ ดี ได้ไหม อืม เดี๋ยวดูที่ตั้งค่าก่อนนะครับ โอเคครับผมก็อันนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็ลองไปหากันดูนะสำหรับตัวละครที่กล่าวไปนะครับผมท่านผู้ชม ส่วนเมนูอื่นๆในเกมนี้ก็จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องอีเวนต์นะครับ การฟาร์มด่านหาทรัพยากรต่างๆมาอัปเกรดตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็เล่นไปรอปลดล็อกนั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ